สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องปูกับหลานน้อยนะครับผมพ่อใหญ่สัมฤทธิ์กำนันแย้มปูกับหลานน้อยนะครับมากินข้าวเช้านี้นะครับอาหารเมนู ลาบหมูนะครับลาบหมู20 บาท25 บาทนะครับแล้วก็ส้มผัก แล้วก็แจ่วสามรสนะครับ เป็นแจ่วนี่เขาจะซื้อมาไว้ครั้งนึงเนี่ยมันจะกินได้หลายมื้อนะครับเป็นอาหารที่ บูดยากนะครับแล้วก็ผักสดจากสวนนี่คือผักสดจากสวนของเราจริงๆนะครับนี่พริกสดๆจังสิมากินกับส้มผักนะครับผมพร้อมกับมะเขือเทศมึงดูพี่น้อง มะเขือเทศหน่วยใหญ่ๆที่ปลูกแล้วบ่ได้ใส่งานบ่ได้กินเลยก็เลยจะมาเอามากินเป็นผักนะครับลองเบิ่ง กินเป็นผักนะครับมะเขือมะถั่ว หมากหยังต่างๆสารพัดผักมาครับจวดนำกัน ข้าวเหนียว10 บาท มาลองกินกับ ผักอีตูลองเบิ่ง ผักอีตู มันก็เหมาะสำหรับ ใส่ต้มใส่แกงเนาะใส่แกง หมกปลาอ้อปลาจังซี่ อันนี้จะกินลองมึงแซ่บบ่แซ่บก็กินเป็นยานะครับ ผักอีตูถ้า กินให้เข้ากันนี่เลยกับ ข้าวปุ้นขนมจีนนะครับ กับขนมจีน กูขาว ตุ่ม ผักดีด วรเวท สะระแหน่ ผักแพรว ผักกาด กวางตุ้งฮ่องเต้ ผักกาดหินครับ อันนี้ผักกาดหิน ยัง บ่เบิดเลยครับผักเนี่ย นี่ผัก ต้นหอม ผักหอมป้อมนะครับ งาม ตอนนี้คันแม่นเก็บไปขายตลาดโอ้กำลังพอดีเลยครับ2ต้น3ต้น10 บาทนี่สิ ตัวนี้ก็เป็น ผักหอมป้อมที่มันกำลังจะออกดอกแล้วนะครับ ตัวนี้จะออกดอกแก่ตัวนี้ก็ปลูกเสริมไว้นะครับเดี๋ยวทุ่มนี้แก่ผมก็จะปลูกเสริมไว้ไปเรื่อยๆพอได้เก็บกินนะครับ หยอดแค่ ว่าบดง่ายๆครับผัก เอาตัวนี้ก่อน ใบยี่หร่า ใบยี่หร่า หอม เขือคืน เขือคืน บักทั่ว นี่เป็นผักกาดดอก กำลังจะออกดอกนะครับ งามกวางตุ้ง ผัก กาดกระจ่อนหรือผักกาดกวางตุ้งนะครับ บ่ได้แตะเลย ใบ ผักหูเสือ มะเขือเทศนะครับ ปลูกไว้บ่ทันได้เนี่ยคงจะเป็นหน่วยแรกที่ จะเก็บมากินนะครับเนี่ย กำลังสุกกำลังงามนะครับผู้ใดอยู่ใกล้มาเอาไปกินนะครับ เดี๋ยวมากินกับกินเป็นผัก ใส่แกงใส่ยำใส่ ได้หลายๆอย่างนะครับใส่ตำส้มตำหยังได้ เดี๋ยวลองชิมเบิ่ง กินเป็นผลไม้กินเล่นได้เลยนะครับ รสชาติดี ตบท้ายด้วย กล้วยนะครับ ซื้อมาแต่วันล่ะกล้วยแล้วก็ส้ม เจ้าบริแตะเลยครับ เขามีผักนะครับมีผักแล้วก็มีแจ่ว คือสุดยอดแล้วนะครับตำแจ่วได้กินผัก นี่แหละคือ คุณค่าของอาหาร เขาทาครับพี่น้อง มะเขือเทศ ปลอดสารพิษ 100% ฝงจากเลย สดมากครับ เพราะว่าเพิ่งเก็บมาเมื่อกี้เนี่ย <laughs> นี่ครับพี่น้องมาเก็บน้ำกัน กินเป็นหมากไม่ได้ คือพ่อ ที่ว่า เอาไปเฮ็ดเป็น เชื่อมมะเขือเทศก็ได้นะครับ รสชาติดี มีคุณประโยชน์ทั้งด้านอาหารนะครับ มะเขือบ่ทันได้กินทำนะครับ มะเขืออ่อนๆ อ่อนครับ หน่วยใหญ่นะครับมะเขือ มีอยู่ 6 7 8 9 ต้น กินบ่เบิด บ่ขายนะครับบ่ขายเอาไว้จะกิน อันนี้เป็นน้ำชานะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณที่ให้กำลังใจมาโดยดีโดยตลอดนะครับ ผม ปัญญาสัมฤทธิ์ปูกับหลานน้อยนะครับผม มา ส่วนพี่ส่วนน้องกินข้าวนำกัน กินข้าวนะครับ กับผักสดๆจาก สวนของเฮานะครับ ผักสดจากสวน มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายนะครับผม <coughs> คงจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ แล้วก็มาติดตามในคลิปต่อไปจะพาพี่น้องกินอีหยังนะครับ อาจจะจังค่อยมาว่ากันนะครับผมสำหรับมื้อนี้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ